ฝันเห็นค้างคาว เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ท่านจะมีความตึงเครียดนะครับ มีความกดดันอย่างมากนะครับ หรือบางคนอาจจะเหมือนว่าเข้าไปในมุมอับไม่สามารถหาทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีความอึดอัดใจนะครับ มีปัญหารุมเร้ารอบด้านเลยนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนักในระยะเวลานี้นะครับจำเป็นต้องใช้ความอดทน ไปก่อนนะครับระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจจะมีปัญหาติดขัดติดติดขัดขัดในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงนะครับเรื่องการเงินนะครับ การงานท่านก็อาจจะถูกกดดัน หรือว่าโดนตำหนิจากเจ้านายนะครับ ให้ระวังนะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องหุ้นส่วนนะครับ ถ้าใครอยากจะได้หุ้นส่วนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังครับควรชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มถ้าท่านเซ็นสัญญาหรือตกลงปรงใจกับใครในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาตามมาได้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ อาจจะรู้สึกอยู่ในสภาพอึดอัดนะครับกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกครับ สุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะครับ สุขภาพอาจจะมีปัญหาได้ระวังความเจ็บป่วยจากความเครียดต่างๆ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนฝูงรอบข้างท่านก็ค่อนข้างใช้ชีวิตชิลๆนะครับ ไม่ค่อยเครียดหรือกดดันอะไรมากนักนะครับ ก็เลยมาชวนท่านนะครับ ให้ไปชิลด้วยนะครับ อาจมีการพบปะ พบเจอเพื่อนฝูง มีการสังสรรค์ร่วมกันเป็นระยะเวลาที่ สนุกสนานนะครับ จะได้เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆ แต่ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่แน่นแฟ้นเท่าไหร่ ในเรื่องงานก็อาจท่านอาจจะเจองานที่น่าเบื่อ ไม่ค่อยอยากมีกิจกรรมกระจิตกระใจที่จะให้ความสนใจกับงานมากนักนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ <laughs> เวลาทำงานท่านต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ในช่วงนี้อาจจะถูก หมายตาหรือจับผิดนะครับ จากคนรอบข้างหรือเจ้านายได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวชิลๆจนเกินไปนะครับ เรื่องการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสังสรรค์งานเลี้ยงต่างๆนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดี ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านได้พยายามทำบางสิ่งบางอย่างมาอย่างยาวนานนะครับและรอคอยจะได้ผลสำเร็จของมันนะครับแต่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ถูกใจท่านนักนะครับทำให้เกิดความท้อแท้สิ้นหวังเบื่อหน่ายกับบทสรุปที่ยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับมีความคาดหวังนะฮะในด้านการ การเงินนะครับมีการหวังในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องต่างๆครับหากเป็นเรื่องงานนะครับก็รู้สึกว่าอยากจะเจองานที่ท่านชอบนะครับแล้วก็สามารถทนทำไปได้เรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับท่านอาจจะมีความคาดหวังอยากจะพบใครสักคนที่คบกันได้นานๆมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ใบที่สี่นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะพบเจอความสูญเสียบางอย่างนะครับทำให้มีความเครียดความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานนะครับต้องใช้ความอดทนในการเยียวยารักษาพยาบาลใจให้ดีขึ้นนะครับสถานการณ์นะครับจะดำเนินการไปจนถึงจุดอับแล้วก็จุดเลวร้ายแล้วก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับในเรื่องงานก็อาจจะหมายถึงนะครับท่านนะทนความกดดันนะครับหรือปัญหาที่มีอยู่ไม่ไหวและต่อไปแล้วอยากจะเปลี่ยนงานนะครับ ปัญหาเรื่องเงินก็ให้ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะคนที่คิดจะเปลี่ยนงานนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเงินตึงหมุนเงินไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะเลิกร้างรากันนะครับคนรักนะครับทำให้ผิดหวังหรือมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับในจิตใจนะครับก็คนโสดนะครับหากไปแอบรักใครชอบใครนะครับเมื่ออเอ่ยปากปุ๊บก็อาจจะถูกโดนปฏิเสธนะครับหรือว่ามีโอกาสอกหักค่อนข้างสูง หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขแปดหมายเลขศูนย์หมายเลขหกและหมายเลขสามทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขศูนย์หมายเลขสามหมายเลขหก และหมายเลขแปด